แบบเผ็ดคูณสอง เดี๋ยวไปดูวิธีปรุงกันเลย ว่ามันจะแซ่บจัดจ้านขนาดไหนไม่เคยกินนะครับเป็นครั้งแรกที่เราจะกินมาดูกันเลย เส้นลวกเรียบร้อย ต่อไปจะทำการปรุงนี่คือซอสของเขาให้มา นี่คือชุดหนึ่งคือซองหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มปรุงเลย นี่ก็จะเป็นน้ำมัน นะครับ เราจะโรย ว้ายโรยไปเลย ตัวพริก เขาบอกว่าเผ็ดมากเผ็ดที่สุดในโลก คอยดูมันจะจริงไหม เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดู โอ้โคตรพริก อืม มา สองที่สองตามมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่สาม น้ำมัน น้อยเข้าไป โอเค มาเลย ชิมละ คนละ ท่าน มาดูกัน โคตรเผ็ด โคตรเผ็ด เผ็ดไหม แซ่บอยู่ มามา อืม อืมคำแรกรู้เลยครับเผ็ด อืม ของโคตรเผ็ดที่สุดในโลก สองคำ รู้เรื่องแล้วครับสองคำ อืม เส้นนุ่มมาก รสชาติจัดจ้าน เผ็ด